มาครับหวัดดีครับสหายสายเมานี่วันนี้เราได้หน้ากากหมูมานะครับ เดี๋ยวเราจะมาทำ หน้ากากหมูต้มน้ำปลานะครับผมขั้นตอนแรกเดี๋ยวเรามาล้างก่อนนะฮะ ล้างด้วยเกลือนะครับ มา เราล้างทำความสะอาดนะครับ ขั้นตอนแรกแล้วก็ เกลือลูบๆไปเลยนะครับ มันจะลูบความมันความคาวของหมูออกครับตามหูตามอะไรของเขาเนี่ยครับ ลูบไปเลย จริงๆเราจะใช้แป้งมันด้วยนะครับตามแต่ว่าเราไม่มีนะครับเราก็ล้างเงี้ยก็ได้ไม่เป็นไรหรอก แล้วก็ล้างเกลือออก เรียบร้อยครับอย่างนี้ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการต้มกันนะครับไปเลย อันแรกนะครับ นี่ตะไคร้วางไปก่อนนะครับ ผมจะใส่ใบมะกรูดด้วยนะครับเพื่อว่าเพิ่มความหอมนะครับ จากนั้น จริงเราจะใส่รากผักชีนะแต่ผมใส่เม็ดมันเลยนะครับเหมือนกันเพิ่มความหอมเหมือนกันนะครับ อ๋อ เสร็จแล้วเราก็ใส่หมูของเราที่ เสร็จแล้วนะครับที่ล้างเรียบร้อยแล้วนะครับ จากนั้น เติมน้ำได้เลย นี่ เติมน้ำไปเลยนะครับ เติมให้ท่วมหมูหัวหมูครับแล้วก็ต้มไปต้มประมาณชั่วโมงหนึ่งนะครับ เพื่อให้หมูมัน นุ่ม เปิดไฟได้เลย เสร็จแล้ว นี่ใบเตย แล้วก็พริกไทยดำนะครับโรยเข้าไป ประมาณนี้ เดี๋ยวรอดู มา จากนั้นเราก็ใส่น้ำปลานะครับ ใส่ลงไป ซีอิ๊วขาว กระเทียมนะครับ กระเทียมทุบพอมันแตกนะครับนิดเดียวไม่ต้องเยอะ ซีอิ๊วดำหวานนะครับ อันนี้เพิ่มความกลิ่นหอมนะ ก็น้ำตาล น้ำตาลก้อน เช็คปิดฝานะครับต้มไว้ประมาณ1 ชั่วโมง ไป มาครับช่วงระหว่างรอนะครับเดี๋ยวเรามาตำ น้ำจิ้มรสเด็ดกันนะครับ พริกจินดาแดงนะครับแล้วแต่ชอบนะครับเผ็ดมากเผ็ดน้อย กระเทียมนะครับ รากผักชีนะครับ รากผักชีเราก็หั่นๆเป็นเล็กๆหน่อยนะครับเกลือนะครับ1 หยิบมือนะครับ เกลือนี่เราใส่ เพื่อจะไม่ให้มันกระเด็นนะให้เขาซับความชื้นของพวกพริกพวกอะไรนะครับไม่งั้นมันจะกระเด็นเข้าตานะครับ แล้วก็โขลกๆไปนะครับ โขลกให้มันละเอียดนะครับ โขลกเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาปรุงกัน มา ตำละเอียดเรียบร้อยนะครับจากนั้นเดี๋ยวเรามาปรุงกันนะครับ เราจะใส่น้ำตาลก่อนนะครับ น้ำตาลประมาณนี้แล้วแต่ชอบใส่มากใส่น้อยแล้วแต่ท่าน แล้วแต่เจ้าโลด <laughs> น้ำปลานะครับก็เหมือนกันนะครับใส่มากใส่น้อย แล้วแต่เจ้าโลด ชูรสนะครับ ใส่หลายแซ่บหลาย น้ำมะนาว บีบเข้าไป ใส่เปลือกมันด้วย จะได้หอมๆ นี่ครับ ใครชอบเปรี้ยวมากก็ใส่มากนะครับ สูตรมันไม่มีการตายตัวหรอกครับใครชอบอะไรยังไงก็ใส่ไปเลยไม่ต้องกำหนดกฎเกณฑ์ ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะมีความพอดีของมันนะครับในตัวนะครับ แล้วก็คลึงให้มัน ละลายครับสักหน่อย จากนั้นก็ ผมจะใส่น้ำต้มสุกด้วยนะครับ ประมาณนี้นะครับน้ำจิ้มเรา ก็มาชิมรสชาติกันหน่อย ว่ามันแซ่บแค่ไหน ไปดู สูตรนี้ไม่หวงนะครับ ใครจะทักมาถามส่วนตัวได้เลยนะเดี๋ยวจะบอก เด็ดเลยอ่ะครั้งเดียวเลยอ่ะ ไปเดี๋ยวเราไปดูหมูกัน แล้วก็ตักใส่ถ้วยรอนะครับรอหมูกัน เรียบร้อยเด็ดจริงๆน้ำจิ้มรสเด็ดของเรานะครับ ไม่ต้องปรุงเพิ่มเลยทีเดียวเลย ลายไหล เรียบร้อยครับนี่ ทีเด็ด ไปเดี๋ยวเราไปดูหมูกันเนาะ นี่หมูเรา ต้มได้ประมาณน่าจะ 20 กว่านาทีแล้วมั้ง ดูความ สีสันสวยงามมากปิดก่อน รออีกหน่อยนึงใจเย็น มาครับตอนนี้ก็ครบ1 ชั่วโมงแล้วนะฮะเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่า มันจะเป็นยังไง ว้าว ดูดิ สีสันก็น่ากินเลย พอไปเดี๋ยวเราไปชิมกัน
ชอบดูดติ่งหีมันหวานกำลังดี ความเหม็นก็พอดีกับใจฉันเลยชอบเลียหนังหีขาวๆมันจะดีมากเลยหากว่าตกนรกขอให้การเลียหีคือการชดใช้กรรม